ข่าวที่ต้องมาชี้แจงกันนะครับจากทางกอรมนครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ก็มีเหตุที่เกิดขึ้นนะครับในหน่วย
ค่ะ
ทหารพรานนะครับสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ 4215 ครับโดยมีกรณีของอาสาสมัครทหารพรานนะยิงเพื่อนร่วมหน่วยได้รับบาดเจ็บนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีการปิดล้อมนานกว่า 6 ชั่วโมงที่สุดแล้วเมื่อประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆคืนที่ผ่านมาก็ได้มีการออกมานะมอบตัวแล้วนะครับ ช่วง 3 ทุ่ม 45อาสาสมัครทหารพรานประวิทย์สังกัดกองร้อยทหารพรานที่ 4215 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 ออกมามอบตัวกับผู้บังคับบัญชาด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยครับหลังจากเมื่อช่วงบ่าย 3 โมง ใช้ปืน M16 เนี่ยยิงใส่อาสาสมัครทหารพรานพงเดชครับขณะออกไปซ่อมปั๊มน้ำข้างกองร้อยในพื้นที่ตำบลบ้านน้ำบ่ออำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีกระสุนเนี่ยเข้าที่ท้องแล้วก็แขนโดยเพื่อนในหน่วยครับก็พาผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลอาการปลอดภัยแล้วครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับอาสาสมัครทหารพรานประวิทย์หลบหนีไปพร้อมกับอาวุธปืนครับ ใช้รถจักรยานยนต์ของชาวบ้านไปบริเวณป่าเชิงเขา อยู่ห่างจากฐานปฏิบัติการไป 2 กิโลเมตร โดยเจ้าหน้าที่ก็ตามไปปิดล้อมนานกว่า 6 ชั่วโมงที่สุดก็ออกมามอบตัวนะครับในช่วง 3 ทุ่มกว่าแต่เจ้าตัวก็ยังไม่ได้ให้การใดๆทางโฆษกกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าแถลงข้อเท็จจริงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็กำลังจะสอบแรงจูงใจนะครับเพราะว่าผู้บาดเจ็บกับผู้ก่อเหตุเนี่ย
9 นาฬิกา ปั๊มน้ำของกองร้อยซึ่งสูบน้ำขึ้นมาใช้แจกจ่ายแล้วก็
ไม่มีปัญหาขัดแย้งกันมาก่อนครับ
ใช้ อุปโภคนะครับภายในกองร้อย ในส่วนของแรงจูงใจในการก่อเหตุ ขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัด แต่จากการสอบถามผู้บาดเจ็บเบื้องต้น ไม่พบว่ามีปัญหาขัดแย้งกับผู้ก่อเหตุในเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอื่นใดมาก่อนนะครับ ซึ่งหน่วยได้ส่งมอบตัวผู้ก่อเหตุให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ซึ่งตอนที่ข่าวออกมาตอนแรกเนี่ยนะครับเป็นลักษณะว่ามีเสียงตามสายประกาศในพื้นที่ให้ระวังทหารพรานคลั่งยิงเพื่อนบาดเจ็บอะไรต่างๆชาวบ้านก็ตกใจกันนะครับซึ่งก็เลยต้องออกมาชี้แจงกันนะครับ มีการแชร์กันถึงขั้นว่ามีการกราดยิงกันทำให้กำลังพลเสียชีวิต1นายบาดเจ็บอีก4นายซึ่งก็ต้องชี้แจงกันว่าไม่เป็นความจริงนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย1นายเท่านั้นนะครับขอให้ประชาชนได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากทางการเพื่อป้องกันการแชร์ข้อมูลที่ผิดพลาดสร้างความแตกตื่นให้กับสังคมโดยไม่จำเป็นนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ